สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกับขวัญชัยเช่นเคยนะครับ ก็ขอสวัสดีนะครับ FC ของขวัญชัยรถบรรทุก ISUZU นะครับ แล้วก็ท่านผู้ชมบางท่านนะครับ ที่หลงทางมายังช่องของขวัญชัยรถบรรทุก ISUZU นะครับ วันนี้นะครับขวัญชัยไม่ได้มารีวิวรถใหม่รถสวยๆให้กับทางท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ แต่จะมาพูดถึงอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ที่ลูกค้าสอบถามมาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ คือเรื่องเกี่ยวกับเจ้าตัว FRR 210 แรงม้านะครับ ที่เพิ่งเปิดตัวไปนะครับ เมื่อวันที่ 2 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี่เองนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเป็นวันที่ 15 กุมภาพันธ์นะครับ ขวัญชัยจะไม่ได้มาพูดถึงเรื่องของวันแห่งความรักที่เพิ่งผ่านมานะครับ อย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะครับ วันนี้นะครับขวัญชัยจะมาพูดถึงในเรื่องของ ถ้าเราจองรถกันในช่วงนี้เนี่ยในช่วงเดือนกุมภาพันธ์เราจะได้รถโฉมใหม่หรือว่ารถโฉมเก่านะครับ เดี๋ยวเราไปหาคำตอบกันนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้เข้าใจเลยว่าถ้าจองรถในช่วงนี้เนี่ยจะได้รถตัวใหม่หรือว่าตัวเก่านะครับ รวมไปถึงลูกค้าบางรายนะครับ ที่จองไว้ตั้งแต่ช่วงเดือน ธันวาช่วงเดือนมกรานะครับ ว่าจะได้รถเป็นรถตัวใหม่หรือว่าตัวเก่านะครับ ก่อนที่จะไปเข้าเรื่องกันนะครับ ก็ขอกำลังใจนะครับ ขอความเห็นใจนะครับ ขอความอนุเคราะห์จากทางท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ช่วยกันกดไลค์กดติดตามนะครับ ให้ช่องของขวัญชัยรถบรรทุก เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางขวัญชัยด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะครับว่า กรณีที่เราจองรถกันในช่วงนี้เนี่ยในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ 2565 เนี่ย สำหรับรถตระกูล FRR นะครับ ทั้งตัว 190 ตัว 210 ช่วงสั้น ช่วงกลาง ช่วงยาวเนี่ย เราจะได้รถรุ่นใหม่หรือว่ารถรุ่นเก่านะครับ จากที่ขวัญชัยได้ข้อมูลมานะ จากที่ขวัญชัยได้ข้อมูลมาจากทางตีเพชรแล้วก็ รถที่ขวัญชัยสั่งตัดให้กับทางลูกค้านะครับ ก็ทางตีเพชรนะครับ แจ้งว่ารถรุ่นใหม่นะครับ ทั้งตัว 190 แล้วก็ตัว 210 เลยนะครับ พร้อมนะครับ พร้อมที่จะให้ตัดรถใหม่นะตั้งแต่วันที่ 2 กุมภาพันธ์ ที่มีการเปิดตัวไปแล้วนะครับ แต่มันก็จะมีรถบางรุ่นนะครับ ที่ยังเป็นรถรุ่นเก่าอยู่นะครับ โดยปกติแล้วนะ โดยปกติของทางผู้จำหน่ายนะครับ เขาจะพยายามปล่อยรถรุ่นเก่าออกไปก่อนใช่ไหมครับ เพราะว่าถ้าในกรณีที่รถรุ่นเก่ามันยังไม่ถูกปล่อยออกไปนะครับ แล้ว รถรุ่นใหม่เข้ามาเนี่ย รถรุ่นเก่าเนี่ยจะมีปัญหานะครับ อันนี้ก็ ถ้าใครจองรถในช่วงนี้นะครับ ก็แน่นอนแหละครับว่า มันจะได้เป็นรถช่วงใหม่นะครับ แต่ขวัญชัยแนะนำว่าให้ถามกับทางที่ปรึกษาการขายให้ถามกับทางเซลล์ให้ดีๆนะครับ ว่ารถที่จองไปน่ะเราจะได้เป็นรถตัวใหม่หรือว่ารถตัวเก่านะครับ อันนี้เนี่ยถามกับเขาให้ชัวร์เลยนะครับ แต่สำหรับของขวัญชัยแล้วเนี่ย ลูกค้าที่จองกับขวัญชัยตั้งแต่ช่วงเดือนธันวาและเดือนมกราเนี่ยขวัญชัยให้ลูกค้ารอก่อนนะ ผมบอกเลยว่าผมให้ลูกค้ารอก่อน รอสักนิดหนึ่งให้มันเคลียร์รถเก่าออกไปก่อนนะครับ แล้วก็ได้เป็นรถรุ่นใหม่ไปเลยดีกว่านะครับ เพราะว่าบางครั้งที่ลูกค้าเพิ่งซื้อไปแล้วเพิ่งรู้ว่ารถมันตกรุ่นแล้ว หรือว่ารุ่นใหม่มันเปิดตัวออกมาแล้วนะอย่างนั้นนะมันก็จะ มันเป็นความ น้อยเนื้อต่ำใจนิดนึงเลยเนาะว่าแบบประมาณว่าเพิ่งออกรถมาก็ตกรุ่นแล้วนะครับ แต่สำหรับรถที่ตัดแล้วมันค้างอยู่ใน อู่ต่อตัวถังเนี่ย อย่างเช่น รถหลายๆคันที่ขวัญชัยเพิ่งปล่อยไปน่ะ ถ้าเป็นลักษณะนั้นนะครับ เราก็ไม่สามารถที่จะแก้ไขอะไรมันได้ เพราะว่าเราตัดหัวรถออกไปตั้งแต่ก่อนที่จะมีการเปิดตัวรถรุ่นใหม่ออกมานะครับ อันนั้นเราก็ต้องเข้าใจนะครับ แต่สำหรับขวัญชัยแล้วถ้าในกรณีที่ลูกค้าเพิ่งตัดรถเข้ามาเนี่ย ขวัญชัยบอกให้รอก่อนเลย ยังไงก็ต้องเอาไปรถรุ่นใหม่ดีกว่านะครับ โอเคนะครับสำหรับเรื่องของการตัดรถนะครับ ก็ถ้าใครอยากจะตัดรถช่วงนี้นะ จริงๆแล้วอ่ะ มันก็มีทั้งรถบางรุ่นที่เป็นรถ รุ่นเก่าอยู่ที่มันยังปล่อยไม่หมดนะครับ ก็ลองถามกับทางที่ปรึกษาการขายหรือว่าถามกับทางเซลล์ ของเราโดยตรงเลยนะครับว่า ไอ้เรื่องของรถน่ะมันจะได้เป็นตัวเก่าหรือว่าตัวใหม่นะครับ เพราะว่าราคาของตัวเก่ากับตัวใหม่เนี่ยก็มีการปรับขึ้นนะครับ ตามความเหมาะสมเนาะซึ่งคงจะไม่มีรถรุ่นไหน คงจะไม่มีรถจากค่ายไหนใช่ไหมครับ ที่ เปิดตัวรถรุ่นใหม่ออกมานะครับ แต่ว่าราคาถูกกว่าเดิมหรือว่าราคาเท่าเดิมนะครับ แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะครับ ยังไงราคาก็ต้องขยับแน่นอนนะครับ แต่ว่าลูกค้าขวัญชัยน่ะก็โชคดี ที่มีอยู่ในมือครับที่ไฟแนนซ์ผ่านแล้ว แล้วก็พร้อมที่จะตัดรถแล้วเพิ่งตัดรถเข้าไปอ่ะ ก็เป็นลูกค้าที่ผมใช้คำว่าโชคดีนะโชคดีประมาณ 5-6 คันนะครับ 5-6 รายเลย เพราะว่า ลูกค้านะครับ จ่ายเงินใน เรทรถรุ่นเก่าแต่ได้รถรุ่นใหม่ สาเหตุก็เนื่องจากว่าช่วงเดือนธันวาแล้วก็ช่วงเดือนมกราเนี่ยครับเราอะไม่รู้เลย เราไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่าช่วงนี้เนี่ยจะมีการเปิดตัวรถรุ่นใหม่ใช่ไหมครับ ซึ่งการปรับราคา ในการขยับราคาจากราคาเดิมไปสู่ราคาตัวใหม่เนี่ยในช่วงเวลานั้นๆนะในช่วงเวลาที่ขวัญชัยได้กล่าวไปนะครับ ก็คือช่วงเดือน ช่วงเดือนธันวาถึงเดือนมกราเนี่ยช่วงนั้นเนี่ยทางตีเพชรนะครับแล้วก็ทาง dealer เนี่ยจะดูแลให้นะครับก็คือสามารถที่จะได้รถตัวใหม่ในราคาตัวเก่านะครับแต่ว่าถ้าจองกันตั้งแต่ถ้าจองกันช่วงนี้นะ ถ้าจองกันช่วงนี้เนี่ยช่วงเดือนกุมภาเนี่ย กุมภา2565เนี่ยบอกเลยว่ายังไงก็ตอนนี้นะครับ ยังไงก็ได้เป็นราคาตัวใหม่แน่นอนนะครับได้เป็นราคาตัวใหม่แน่นอนนะครับ ถ้าใครอยากที่จะสอบถามข้อมูลนะครับสำหรับเรื่องของ ทั้งตัวใหม่แล้วก็ตัวเก่านะครับเพราะว่าก็มีลูกค้าหลายรายเหมือนกันนะครับที่สอบถามกับทางขวัญชัยมานะครับว่ากรณีที่ต้องการรถตัวเก่าแต่ว่าอยากได้ส่วนลดที่มันมากขึ้นเนี่ย เรามีหรือเปล่านะครับต้องเรียนตามตรงเลยเนาะว่า dealer ของทางขวัญชัยนะครับคือ เราไม่ได้ตัดหัวรถเอาไว้รอลูกค้านะครับเราจะเหมือนกับว่าถ้าทำไฟแนนซ์ผ่าน ขอเก็บเงินมัดจำเพิ่มเราก็ถึงจะตัดรถเข้าไปนะครับทางขวัญชัยเนี่ยทาง dealer ของขวัญชัยเนี่ยที่เป็น ISUZU คิงยนต์เนี่ยคือไม่มีรถค้างสต็อกแน่นอนนะครับยังไงก็ได้เป็นรถใหม่นะครับ ก็ถ้าใครสนใจนะครับก็สามารถที่จะพูดคุยสอบถามเข้ามาได้นะครับ เบอร์โทรของขวัญชัยก็จะเป็น087นะครับ957 4721เนาะอันนี้ก็เป็นเบอร์โทรนะครับหรือว่าถ้าใครไม่สะดวกโทรนะครับก็สามารถที่จะ add ไลน์เข้ามาพูดคุยกันนะครับตามเบอร์โทรที่ขึ้นให้ได้เลยนะครับหรือว่าถ้าใครไม่สะดวกที่จะพิมพ์เบอร์โทรคลิกนะครับเจ้าตัวลิงก์นะครับที่ผม พิมพ์คำว่าเพิ่มเพื่อนง่ายๆอยู่ด้านล่างนะครับก็สามารถที่จะคลิกแล้วก็ พูดคุยสอบถามมายังขวัญชัยโดยตรงได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ happy วัน Valentine's Day นะครับก็ขอให้เฮงๆรวยๆปังๆนะครับรับปี 2565 นะครับสำหรับวันนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ